โอ้ นางเฮ็ดไว้แต่มื้อเช้าเหี่ยวเบิดแล้วจ้ะ ไส้กรอก คนอยู่ประเทศนอร์เวย์เนี่ย เขาจะมี หมอ คันบ้านเราก็สิเอิ้นว่าหมอใหญ่ประจำตัวเนาะ กินไปคือจั่งเราบ่มีรสชาติรสอิหยังเลย ปวดหัวแรงแล้วก็เสีย อ่า เสียเวลาเวลาในการไปเรียนนำ สาวแหล่ก็อยากฝากถึงอ่า ทุกท่านเด้อจ้ะ ให้ระมัดระวัง ดูแลเจ้าของดีๆ ไปไสมาไสเนี่ย ก็ให้ใส่แมส ผู้ใดบอกแต่ผู้อื่นเจ้าของก็ยังติด กับสวัสดีจ้าทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่องชีวิตสาวแหล่ในต่างแดนนะคะ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่ต้องกักตัวอยู่แต่ในบ้านนะจ๊ะ ออกไปไสก็บ่ได้พี่น้อง แต่ว่าปกติก็บ่ได้ออกไปไสดอกวะ นอกจากไปซื้อแนวกินก็ไปโรงเรียนก็ไปรับลูกนะจ๊ะ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่ต้องอยู่แต่ในบ้าน เอ่อ ส่วนน้องเอลินานั่นสาวแหล่ให้พ่อเขาไปรับอยู่บ้านหาเกณฑ์ตั้งแต่วันจันทร์แล้วจ้ะพี่น้อง แล้วก็ผลตรวจของน้องเนยก็ออกมาแล้วคือว่านางบ่เป็นเนาะเป็นแต่แม่ แล้วเวลาอยู่ในบ้าน แม่ลูกกันเนี่ย สิบ่เข้าไปใกล้กันเด้พี่น้อง สมมุติว่าคันสาวแหล่สิออกไปเข้าห้องน้ำเสีย ก็เขียนข้อความไปบอกน้องเนยเนาะว่าแม่สิออกไปข้างนอกเด้อค่ะลูกนั่งอยู่หน้าโทรทัศน์ให้เข้าห้องก่อน แล้วก็สิใส่แมสกันตลอดนะจ๊ะแม่ลูก แล้วมื้อนี้ น้องเนยก็ เตรียมอาหารเช้าไว้ให้แม่จ้ะ เพราะว่านางบอกว่าคันลูกออกไปโรงเรียนแล้ว ให้แม่ลุกมากินออกมากินข้าวเด้อ ถึงแม่สิหิวหรือบ่หิว หรือสิบ่ได้รสชาติก็ช่าง แม่ก็ต้องฝืนกินเพื่อจะได้กินยาแล้วก็นอนพักผ่อน มันสิได้เซาว่าซั้น นี่แหละจ้ะพี่น้อง เวลาเราบ่สำบายก็เราก็ยังภูมิใจอยู่เนาะ เพราะว่าลูก ลูกยังเฮ็ดแนวอยากแนวกินให้แม่ แต่ว่าสาวแหล่ก็ยังบ่รู้ว่านางเฮ็ดอิหยังให้กิน แต่ก็ได้ฮ้องถามนางอยู่ว่า เอ้า ลูกคือเฮ็ดทัน บ่ต้องเฮ็ดให้แม่ก็ได้ เดี๋ยวแม่ออกไปเฮ็ดกินเองก็ได้ แต่นางก็บอกว่านางบ่ได้ใช้เวลาในการเฮ็ดโดน เพราะว่า เอ่อ ในช่วงที่นางเตรียมอาหารของนาง นางก็เอา เตรียมอาหารให้สาวแหล่นำ เพราะว่านางก็บอกว่าบ่เสียเวลาดอกแม่ เพราะว่าเวลาลูกเฮ็ดแนว แนวกินของลูกเตรียมไปกินโรงเรียนในช่วงนั้น ลูกก็เฮ็ดแนวกินของแม่นำว่าซั้น แม่อย่าลืมออกมากินเด้อว่าซั้น นางว่าอย่านอนแต่ในห้องเลย ให้ลุกย่างแหน่มันสิโทรมว่าซั้นนางว่า ถึงบางเทื่อบางครั้งแม่ลูกกันมันก็ต้องมีเรื่องทะเลาะกัน มีเรื่องเถียงกันเป็นธรรมดา มีเรื่องเครียดให้กันธรรมดา แต่เวลาเราบ่สำบายมา เราก็ภูมิใจเนาะจ้ะที่ ลูก เฮ็ดแนวอยากแนวกินไว้ท่า มื้อนี้ก็สิหน้าตาโทรมๆแหน่จ้ะพี่น้องเพราะว่าบ่ได้เขียนคิ้วทาแต่ลิปมันปากเลย <laughs> สาวแหล่ทาแต่ลิปมัน เดี๋ยวเราออกไปข้างนอกกันเลยจ้ะไปกินข้าวพี่น้อง กินข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวสาวแหล่สิเว้าสู่พี่น้องฟังว่าอาการ มันเป็นจั่งใดเนาะจ้ะคันเวลาเราติดมาแล้วอาการมันเป็นจั่งใดออกไปข้างนอกกันเลยจ้ะเสียงอิหยังโอ้น้องเนยปั่นผ้าไว้สาวแหล่ออกไปล็อกประตูก่อนเพราะว่านั่งไปโรงเรียนนั่งเอ่อบ่ได้ล็อกประตูเนาะล็อกประตูกันมันหันกล้องเร็วก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนำเด้อจ้ะพี่น้องโอ้นางเฮ็ดไว้แต่มื้อเช้าเหี่ยวเบิดแล้วจ้ะไส้กรอกเปลี่ยนจากไส้กรอกกับปลานี่เป็นอันอันป่นบ่ได้บ่เหรอพี่น้องป่นหรือตำบักหุ่งไอ้เนาะแต่ว่าก็กินตอนนี้มันก็บ่ได้รสชาติดอกจ้ะอ๋อมีหน้าล่ะนางว่าเอ่อในช่วงที่นางเฮ็ดแนวกินของนางน่ะนางก็เฮ็ดของแม่ไปนำแสดงว่านางอบเด้เนาะพี่น้องมันบ่อยากแล้วบ่อยากก็ต้องได้ฝืนกินคือว่าเนาะจ้ะพี่น้องเพื่อเราสิได้กินยาแล้วก็สาวแหล่ก็มีอีกเรื่องนึงเนาะสิเว้าสู่พี่น้องฟังเมื่อวันจันทร์ที่ตรวจพ้อว่าเจ้าของติดเชื้อนั่นรอบแรกน่ะมันบ่ชัดเนาะจ้ะพี่น้องรอบสองก็เลยตรวจใหม่มันก็เลยชัดก็เลยทักไปหาเอ่อครูของน้องเนยเพราะว่าคันเราติดเชื้อมาเนี่ยเราก็ต้องได้กรอกข้อมูลของเราไปส่งไปไอ้เขาสิเอิ้นอิหยังว่าอนามัยหรืออิหยังนี่โรงบาลหรืออิหยังนี่ล่ะสาวแหล่ก็เฮ็ดบ่เป็นเนาะเพราะว่ามันสิมีแอปมีอีเมลเราอยู่พออยู่นี่ <coughs> คนอยู่ประเทศนอร์เวย์เนี่ยเขาจะมีหมอ คันบ้านเราก็สิเอิ้นว่าหมอใหญ่ประจำตัวเนาะ เวลาเราบ่สำบายหรือว่าเราเป็นอิหยังซี้ เราก็ต้องส่งอีเมลไปบอกเขาจั่งซี้นะ บัดนี้สาวแหล่ก็เฮ็ดบ่เป็น ก็ได้โทรไปหาครูน้องเนย เพิ่นก็เลยว่า เอาจั่งซี้ เดี๋ยวพี่จะทำให้ว่าซั้นเพิ่นว่า เพิ่นก็ช่วยสาวแหล่ช่วยกรอกข้อมูลเพราะว่ามันต้องเขียนเป็นภาษา norsk เบิดเนาะจ้ะพี่น้อง สาวแหล่ก็ยังทันได้เก่งอยู่ แล้วก็เพิ่นก็ได้เฮ็ดให้ทุกสิ่งทุกอย่างว่ารายงานอ่าทางโรงบาล น่าจะเป็นทางโรงบาลนี่ล่ะ กรอกข้อมูลไปบอกอ่าหมอเราว่าสาวแหล่ติดเชื้อ สาวแหล่ก็ต้องกราบขอบพระคุณเพิ่นหลายๆเนาะจ้ะ ครูน้องเนยพี่คนไทย เลาเป็นคนไทยจ้ะ <laughs> เอาสอนสอนน้องเนยสอนพิเศษ เพิ่นช่วยเหลือดีคักจ้ะพี่น้องบ่ว่าจะเป็นเรื่องทุกสิ่งทุกอย่างตั้งแต่ก้าวแรกที่ออกมาจากบ้านพ่อน้องเอลิน่าแล้ว โอ๊ย เรื่องเก่าแล้วบ่เว้าไปแล้วเนาะพี่น้อง เรื่องออกมาจากบ้านพ่อน้องเอลิน่า เพราะว่า <laughs> ทุกสิ่งทุกอย่างความหลังที่ผ่านมาสาวแหล่ดึกถิ้มเข้าป่าเบิดแล้ว ใส่ในถังขยะเบิดแล้ว เรามาเริ่มกินข้าวกันเลยดีกว่าพี่น้อง โอ๊ย บ่อยากก็ต้องกิน ลืมคาวเด้อจ้ะพี่น้อง บ่แม่นข้าว <laughs> กินฮอตดอก อันนี้มันก็สิเป็นอ่าปลาเนาะจ้ะ ปลาข้างในนี่กินไปสองชิ้น <coughs> มันบ่อยากนะเจ้าพี่น้อง เราถึงเรากินไปมันก็บ่รู้รสชาตินะ มาเว้าถึงเรื่องอาการกันดีกว่าจ้ะพี่น้อง อาการของการติดเชื้อนะจ้ะพี่น้อง อ่า หมอก็ได้บอกว่าอีกประมาณสี่ห้ามื้อเดี๋ยวมันก็เซาว่าซั้น มันบ่ได้ร้ายแรง เราบ่ได้อยู่ในกลุ่มเสี่ยงที่เป็นอ่าสีแดง นั่นก็คือว่าเรามีโรคประจำตัวเกี่ยวกับปอดเกี่ยวกับอิหยังบ่จั่งซี้ ถ้าเรามีความเสี่ยงแบบนั้นเพิ่นค่อยสิให้เราไปฉีดวัคซีนอีก แต่ว่าสาวแหล่ก็บ่รู้ว่าวัคซีนอิหยังเนาะ เพราะว่าเอ่อครูน้องเนยบอกมา เพิ่นก็ถามอยู่ว่าสาวแหล่มีโรคประจำตัวบ่ครูน้องเนยเนาะ สาวก็แหล่ก็บอกว่ามีอยู่ไวรัสตับอักเสบบี แต่มันบ่ได้เกี่ยวกับพวกปอดพวกหยัง เพราะว่าคันเราเกี่ยวกับพวกปอดหรือว่าโรคที่เสี่ยงน่ะ เขาก็ต้องส่งอีเมลมาบอกเราแล้ว เพิ่นเลยบอกท่าอีกสี่ห้ามื้อเดี๋ยวอาการก็ดีขึ้น เพียงแต่ว่าเรากินน้ำอุ่นแล้วก็ save ตัวอยู่ในบ้าน แล้วรสชาติของอาหารเว้าซื่อๆซะพี่น้อง มันสิบ่ได้รสชาติสิบ่ได้กลิ่น แล้วก็ มันสิบ่ร้ายแรงเนาะโรคนี่ เชื้อนี่ถึงสิบ่ร้ายแรงแต่ว่าก็ย้านคือเก่าเนาะพี่น้อง เพราะว่าหยังติเพราะว่าเป็นมาแล้วมันยากลำบากปวดหัวแรงแล้วก็เสีย อ่า เสียเวลาเวลาในการไปเรียนนำ มันบ่แม่นว่าสาวแหล่ผู้เดียวที่บ่ได้ไปเรียนน้องเอลิน่าก็ต้องไปอยู่นำพ่อเขาก็บ่ได้ไปศูนย์เด็กเล็กนำจั่งซี้นะ อาการสิปวดหัว มีไข้มันสิลดเฉพาะช่วงที่เรากินยาพาราแค่นั้นฤทธิ์ยาพาราไข้มันก็ขึ้นคือเก่า ปวดหัวเมื่อยนำตนนำตัวหัวนี่ปานสิระเบิดนะจ๊ะพี่น้อง มันปวดเนาะแล้วก็เมื่อยล้าลุกนี่บ่อยากลุกเลย เบิ่งหน้าตาสาวแหล่ในโซม ยามมื้อคืนนอนก็บ่หลับ เพราะว่าหยังติถึงเราสิกินยาพาราไปแล้ว แต่มันปวดหัวแรงเราก็ต้อง ลุก นอนบ่หลับ สาวแหล่ก็อยากฝากถึงอ่าทุกท่านเด้อจ้ะ ว่า ให้ระมัดระวัง ดูแลเจ้าของดีๆไปไสมาไสเนี่ย ก็ให้ใส่แมสผู้ใดบอกแต่ผู้อื่นเจ้าของก็ยังติด <coughs> จ้ะ เวลาสิไปไสมาไสนี่ก็ใส่แมสแล้วก็เวลาไปซื้อของถึงเราสิใส่แมสแล้วไปซื้อของซื้อหยังซี้เราก็ต้องล้าง เอ่อแอลกอฮอล์ ล้างมือเนาะพี่น้องเพื่อความปลอดภัยเพราะว่าติดมาแล้วน่ะ ถึงมันจะไม่ร้ายแรงแต่ว่ามันก็ทำให้เราเสียเวลาเวลาเสีย ถ้าคนทำงานก็จะเสียการเสียงานถ้าคนกำลังเรียนอยู่มันก็จะเสียเวลาในการเรียนเนาะ และอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญนั่นคือปวดหัวมากเหมือนหัวจะระเบิด แล้วก็ปวดเมื่อยตามตัวมากและอีกอย่างหนึ่ง ถ้าเรามีลูกเล็กหรือ อ่าคนแก่อย่างเงี้ยอยู่ร่วมชายคาเดียวกันกับเรานะถ้าเขาติดมาใน ยิ่งจะทรมานเพราะว่าเด็กกับคนแก่เนาะ เขาก็อาจจะ ทนแบบ ความปวดหัวเมื่อยนำตัวนำตัวบ่ไหวจั่งซี้นะ เพราะว่าขนาด ตัวของเราเองนะ สามสิบเก้าปี วันที่สิบเก้านี่ก็สามสิบเก้าแล้วจ้ะ ขนาดตัวเราเองสามสิบเก้าปีเราเป็นเราปวดหัวเนี่ยเราก็ยังเกือบจะทนบ่ไหวอะจ้ะพี่น้อง เสียงก็อาจจะแหบๆนิดนึงนะจ๊ะ ก่อนจบคลิปนี้ก็ขอฝากทุกท่านกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะและเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้ะ อย่าลืมดูแลตัวเองนะคะบ๊ายบายจ้าสวัสดีค่ะ